เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง
เพราะทุกคนมีเรื่องที่ควรค่าแก่การบอกเล่า
ขอเชิญพบกับพื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่พื้นที่ส่งต่อเรื่องราวชาวจุฬาผ่านเสียงกับรายการมนุษย์จุฬาวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมเต้นิเทศศาสตร์ปีหนึ่งครับ เช่นเคยนะครับว่ารายการของเรายังเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนส่งต่อเรื่องราวและแรงบันดาลใจของนิสิตบัณฑิตบุคลากรและทุกคนในย่านชุมชนแห่งนี้ครับ เราก็จะเจอกันทุกวันเสาร์ตอนบ่าย 2 โมงตรงที่ FM 101.5 จุฬา Radio Plus นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาพูดคุยกัน หรือว่าหาช่องทางฟังย้อนหลังนะครับ สามารถเข้ามาเจอกันได้ที่ Facebook Page มนุษย์จุฬาประยานน้อย หรือ Instagram จุฬา Humans นะครับ เราก็จะคอยอัปเดตแจ้งเตือนให้ตลอดว่าจะมาวันไหนและฟังกันได้ที่ไหนบ้างนั่นเองนะครับผม รวมถึงในตอนนี้ช่องทางทั้งสองยังมีการลงงานเขียนที่ให้ความรู้และงานเกี่ยวกับประเด็นสังคมต่างๆ ถ้าติดตามไว้นอกจากจะไม่พลาดจากการประชาสัมพันธ์ของรายการแล้วเนี่ยก็ยังได้อาหารสมองอีกนั่นเองนะครับผม และสำหรับในวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ยเรียกได้ว่าพิเศษสุดๆเลย เรียกว่าเป็นครู ชั้นมัธยมโรงเรียนแห่งหนึ่งและที่สำคัญนะฮะเขายังเป็นแฟนพันธุ์แท้ พอพูดถึงแฟนพันธุ์แท้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะ คาดคิดไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะครับว่าเป็น แฟนพันธุ์แท้เรื่องไหนอะไรยังไงแต่เราใบ้ให้สั้นๆแล้วกันนะครับว่าเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์เป็นประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือคุณครูนิวธราดลรานรินทร์รหัส 47 คณะครุศาสตร์นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเต้จะให้เรียกเต้หรือเต้เต้ดี
โอ้โห ได้หมดเลยครับอาจารย์งั้นไหนๆนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวเองสักหน่อยได้ไหมครับแบบเต็มได้เลยว่าแบบเป็นใครทำอะไรอยู่แล้วก็เคยแบบแข่งอะไรแฟนพันธุ์แท้รายการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้เล่าได้เลยครับอาจารย์
ได้ครับ ก็ชื่อครูนิวนะครับจันทราดลรานรินทร์นะครับปัจจุบันเป็นข้าราชการครูอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมก็รับผิดชอบนะครับถ้าประจำชั้นก็จะเป็นม.5 แล้วก็วิชาสอนก็จะอยู่ในมปลายม.4 ม.5 ม.6 นี่แหละส่วนเรื่องที่ไปแข่งมาโอ้โหก็จริงๆก็เป็น10ปีแล้วนะครับไปแข่ง2ปีซ้อน เวลาไปออกรายการในฐานะที่เป็นเรื่อง เรื่องฝั่งที่ไปแข่งมาเนี่ยก็จะแนะนำตนเองว่าเป็นอาจารย์นิวหรืออาจารย์นิวธราดล นานรินทร์แฟนพันธุ์แท้ เทพปกรณัมกรีก และสุดยอดแฟนพันธุ์แท้อาณาจักรโรมัน
ครับผม พอพูดถึงเรื่องสุดยอดแฟนพันธุ์แท้อาณาจักรโรมันเนี่ยแอบอยากถามครูนิวต่อเลยครับว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครูนิวเนี่ยรู้สึกสนใจอาณาจักรโรมันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเหรอครับ
ครับ ถ้าไล่จริงๆอ่ะต้องต่อยอดมาจากเรื่องเทพกรีก
ครับ
นะครับเพราะว่าจะเห็นว่าลำดับการแข่งก็ไปแข่งเรื่องเทพกรีกก่อนถูกไหมครับจริงๆแล้ว
อืม
ในอารยธรรมตะวันตกอ่ะ เขาจะมีคำหนึ่งที่บอกว่า อารยธรรมตะวันตกอารยธรรมยุโรปเนี่ยมีกรีกเป็นรากฐานมีโรมันเป็นคานเสา
อืม
หมายความว่ามีกรีกเป็นรากฐานมาแต่แรก แต่ต่อเสาต่อคานต่อยอดขึ้นมาด้วยอารยธรรมโรมัน
ครับ
นั้นกรีกมันจะมาก่อนโรมันอยู่แล้ว แล้วความสนใจของคุณครูต่อเรื่องโรมันก็ต่อยอดมาจากเรื่องกรีกนะครับ
อืม
ถ้าเอาจุดแรกๆ ในชีวิตเลยจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นตอนประมาณประถม จริงๆแล้วต่อยอดมาจากโหราศาสตร์นะคืออ่านหนังสือตำนานตำราวิธีดูไพ่ยิปซี
ครับ อืม
จาก คุณพ่อซื้อไว้ นะครับ แล้วก็รู้สึกผู้เขียนจะเป็นอาจารย์ขุนทอง
อืมครับ
อาจารย์ขุนทองก็เขียนเอาไว้ซึ่งครูชอบตรงที่ว่า แต่ละไพ่เนี่ย ก็จะมีตำนานเทวตำนานกรีกเนี่ยกำกับอยู่ เช่นไพ่เนี้ยตรงกับเทพกรีกองค์ไหน
อื
ตรงเทพกรีกองค์ไหน
ม
นะครับเราก็จะเริ่มได้ยินชื่อเทพกรีกโอ้มีเทวตำนานกรีกเนี่ยมากมาย
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ มีชื่อโรมันด้วย นะครับเพราะว่าในแง่ของประวัติศาสตร์เนี่ย เทพกรีกเมื่อเข้าสู่ อาณาจักรโรมันเนี่ย ก็จะมีชื่อแบบโรมัน
ครับ
ถ้าจะเทียบไปอารยธรรมเราแล้วกันเพราะบางทีเราคนไทยเราก็จะชินกับอารยธรรมฝั่งตะวันออกมากกว่าคือพูดตรงถ้าให้พูดเรื่องโหสามก๊กอ่ะจีนอย่างเงี้ยคนอาจจะรู้จักมากกว่าไซอิ๋วอย่างเงี้ยรู้จักมากกว่าหรืออินเดียอย่างเงี้ย
อืม ครับ อา มันเหมือนคุ้นหูกว่าใช่ไหม
พระแม่ลักษมี อย่างเงี้ยคนก็อาจจะรู้จักมากกว่า
อืม
แต่ความจริงแล้วถ้าเทียบให้เข้าใจง่ายอารมณ์เหมือนกับว่าเราเรียก เทพ ที่มีสี่แขนสี่กรว่าพระนารายณ์ซึ่งจะตรงกับที่อินเดียเรียกว่าพระวิษณุ
อืมครับ
หรือเราเรียกนะครับเทพองค์มหาเทพนะครับมหาเทพทั้งสามเนี่ยพระพรหมอาจจะเรียกเหมือนกันแต่ว่าองค์มหาเทพพระนารายณ์อินเดียก็เรียกพระวิษณุ
ครับ
หรือองค์มหาเทพพระอิศวรเนี่ย ก็ตรงกับที่อินเดียเรียกว่าพระศิวะนะครับ
อืม
ซึ่งท่านมีตาที่สามอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
กรีกกับโรมันก็จะส่งเนี่ยเทพซุสเทพซุสเทพซุสจอมเทพของกรีก ชาวโรมันก็เรียกจูปิเตอร์อย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับตรงกับดาวพฤหัสบดีหรือเทวีแห่งความงามอโฟรไดต์อย่างเงี้ย
ครับ
อโฟรไดต์อโฟรดิเต้อโฟรไดตี้ก็แล้วแต่จะเรียกเนี่ย
อืม
นะครับก็ จะเรียกในโรมันภาษาของโรมันว่า วีนัสนะครับ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็มีความสนใจเรื่องเทพกรีกมาก่อนครูก็อ่านอย่างเนี้ย
อืม
แล้วก็มาถูกกระตุ้นความสนใจอีกครั้งตอนอยู่สวนกุหลาบนั่นแหละเอาครูนอกจากเป็นคุณครูสวนกุหลาบก็เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบด้วย
อา
จำได้ว่าตอนม.3 น่ะเข้าห้องสมุดที่สวนกุหลาบนั่นแหละก็จะอ่านพวกแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะแบบสมจริงหรือแบบ surreal หน่อยก็แล้วแต่นะครับจะเป็นต่วยตุ้นพิเศษนะครับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่ละ
ครับ อืม
ทีนี้ปรากฏว่าเจอเล่มหนึ่งเล่มเบ้อเริ่มเลยสนใจจากความเป็นเล่มเบ้อเริ่มของเขาก่อน แล้วเขาเป็นเทวตำนานกรีกโรมันนี่แหละน่าจะเป็นหนังสือที่แปลมาจากลายเส้นของฝรั่งเนาะเพราะว่าลายเส้นสวยมากเทพแต่ละองค์นี่โอ้โหแบบเล่มใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
ครับ อืม
นะครับคือใหญ่กว่า A4 2 เท่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ น่าจะใหญ่มากนะใช่
เพราะฉะนั้นแล้วก็ พอเห็นภาพก็ชอบและฉากเหล่านี้ฉากที่เขาวาดเป็นว่าเทพเจ้า12บัลลังก์โอลิมปัสหรือเทพองค์นู้นองค์นี้เทพอพอลโลเทพเฮอร์เมสเทพอาธีนาทั้งหลายเหล่านี้ ก็อ่านจนจบเลยยืมกลับมาอ่านที่บ้านด้วยแล้วพออยู่ม.4 ไปหามาอ่านอีกชอบหาย เจ็บใจจนถึงทุกวันนี้เสียดายจนถึงวันนี้หนังสือเล่มนี้หายไปไหน
โอ้
เราไม่รู้ว่าเขาแบบไปไหนโดนจำหน่ายหรือโดนขโมยหรือใครยืมไปไม่คืนหรืออะไรยังไงเสียดายเสียดายมากๆไม่เจออีกเลย
แต่ อืม อา โอ้
อยู่ในความทรงจำแค่ครั้งเดียวคือตอนม.3 ม.4 นะปีการศึกษา2543
แอป อืม
แต่ตัวนั้นเป็นตัวกระตุ้นเลยทำให้เรียบเรียงเรื่องเทวตำนานกรีกโรมันไว้ในหัวเลยว่าโอ้มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้นพอทาง
อืม
Workpoint เขาประกาศว่าจะมีแฟนพันธุ์แท้เรื่องเทพปกรณัมกรีกเนี่ย เราก็กระตุ้นความสนใจตรงนี้ขึ้นมาก็เลยสมัครไปแข่ง แล้วก็ยังไม่ได้เนาะ
อืม
ก็ยังเสียดายในการตกรอบตอนนั้นแล้วก็ นะครับไปสมัคร นะครับอีกปีหนึ่งพอเห็นเป็นเรื่องอาณาจักรโรมันซึ่งต่อยอดมาจริงๆก็ต่อยอดมาเราก็ชอบอยู่แล้วว่ามีเทพกรีกแล้วทำไมคนชอบพูดกรีกกับโรมัน
ครับ
กรีกโรมันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ต้มแล้วมันเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันไหมต่างกันนะ เอาจริงไม่เหมือนกันถ้าให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยอารมณ์เหมือนอังกฤษอเมริกาแล้วกัน
ครับผม อืมครับ
อังกฤษก็อังกฤษอเมริกาก็อเมริกาถูกไหม
อืมครับ
แต่มันก็มีโอเครากฐานอะการเป็นอาณานิคมมาจากอังกฤษมันมีภาษาอังกฤษแต่เป็นเวอร์ชันแบบอเมริกากรีกกับโรมันก็จะมีทรง feel คล้ายๆอย่างเงี้ย ถึงจะมีวัฒนธรรมที่โรมันรับมาเยอะ
อืม
รับมาหลายอย่างต่อยอดมาหลายอย่างแต่โรมันก็โรมันกรีกก็กรีกอักษรก็ไม่เหมือนกันละ
อืมครับ
นะครับอักษรไม่เหมือนกันละกรีกก็ใช้อักษรกรีกโรมันก็ใช้อักษรละติน
อา
นะครับอักษรละตินที่เราเขียน A B C D E F G ถ้าเป็นฝรั่งเศสก็ R B C D ทั้งหลายนะอักษรละตินที่เราเรียกอักษรภาษาอังกฤษจริงไม่ใช่นะมันเป็นอักษรละตินอักษรโรมัน
ครับ
นะครับในขณะที่ถ้าอักษรกรีกก็จะเป็นอะไรอัลฟาเบต้าแกมมาโอเมก้าอะไรอย่างนั้นนะ
ครับผม อืมครับ
อันนั้นคืออักษรกรีก นะครับจริงๆแล้วต่างกัน
อ๋อ
แล้วก็สนใจต่อยอดมาจากเรื่องกรีกนะครับ
ได้ครับผมโอ้โฮ ก็เป็นเรียกว่ามาจากทั้งในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนในโรงเรียนนอกโรงเรียนอะไรอย่างงี้เนาะครับอาจารย์
ครับผม
ครับก็โอ้เมื่อกี้หลังจากที่เราได้พอจะรู้ background ของอาจารย์ไปแล้วว่าอาจารย์มีความสนใจจากหนังสือจากไม่มากก็น้อยเหมือนกันนะครับทีนี้
ใช่ครับ
เลยอยากถามอาจารย์สักเล็กน้อยครับว่า มันมีเหตุการณ์ไหนในยุคของโรมันไหมครับที่อาจารย์มองว่ามัน ยังดูคล้ายๆกับเหตุการณ์ปัจจุบันหรือมีความ เขาเรียกว่าใกล้เคียงกันสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นพอจะมีสักเหตุการณ์ไหมครับอาจารย์
โอ้จริงๆมีหลายเหตุการณ์เลยล่ะอยากจะมีสักเหตุการณ์ยกได้สารพัดเลยนะ
โอ้โฮ ขอ สักเหตุการณ์ก็ได้ครับอาจารย์
ยกได้สารพัดเลยนะครับ แต่เอาเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันที่คุณครูรู้สึกว่า มันก็น่าสนใจ
ครับ
แล้วก็น่าสนใจอยู่มากทีเดียว นะครับสำหรับประวัติศาสตร์โรมันในที่นี้คือโรมันยุคเก่านะ
ครับ
ถ้านับประวัติศาสตร์แค่นั้นนะโรมันจะมี3ยุคนะครับ ยุคแรกเขาเรียกว่ายุคราชอาณาจักร
ครับ อืม
ยุคที่2เรียกว่ายุคสาธารณรัฐ
ครับ
ยุคที่3เรียกยุคจักรวรรดิ ถ้าเหตุการณ์ที่อยากจะยกมาคือเหตุการณ์ในช่วงที่เปลี่ยนจากยุคสาธารณรัฐเป็นจักรวรรดิ
อืมครับ
คือมันน่าสนใจนะประวัติศาสตร์โรมันเนี่ย นะครับมันยิ่งกว่ากรีกอีกกรีกไม่มี feel เป็นนครรัฐแต่ถามว่าโรมันนะ เขาสร้างเนื้อสร้างตัวไงเขาถึงกลายเป็นจักรวรรดิใหญ่ครอบ3ทวีป
ครับ
ยุโรปเอเชียแอฟริกา ล้อมรอบเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเป็นทะเลเริ่มเทิ่มไปถึงขนาดเรียกว่าทะเลของเราได้ในยุคโรมัน
อืม
เพราะมีรากฐานของเขานะออกัสซีซ่านั่นแหละครับที่อ้างตัวว่าเป็นผู้สืบทอดตอนนั้นยังใช้ชื่อออกตาเวียสอ้างว่าเป็นผู้สืบทอดของจูเลียสซีซ่าก็มีประวัติหลายอย่างบ้างก็ว่าเป็นหลานลุง
ครับ
นะครับบ้างก็ว่าเป็นหลานเป็นเหมือนกับ ประมาณว่าเป็นลูกของน้องสาวจูเลียสซีซ่าบ้างก็ว่าเป็นลูกบุญธรรมจูเลียสซีซ่าอะไรก็แล้วแต่ก็มีความเชื่อมโยงกับจูเลียสซีซ่าอยู่ประมาณหนึ่งพอเขารู้ว่ามีเหตุจลาจลในกรุงโรมขนาดนี้ถึงขนาดจูเลียสซีซ่าถูกสังหารกลางสภาขนาดนี้เขาก็กรีธากองทัพเข้าปราบปรามความวุ่นวาย
อืม ครับ
แล้วก็จับมือกับมาร์คแอนโทนีซึ่งก็เป็นขุนศึกของจูเลียสซีซ่าเช่นกัน
อืม
แล้วก็ นะครับผู้มีอำนาจอีกคนหนึ่งในที่สุดก็กลายเป็น3คณะผู้ถ่วงดุลอำนาจ แต่ภายหลังคนที่3ก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ก็จะเหลือชิงอำนาจกันอยู่2คนก็คือ ออกัสซีซ่ากับมาร์คแอนโทนี
ครับ
ซึ่ง ก็จะจบลงด้วยอะไรจบลงด้วยมาร์คแอนโทนีไปจับมือกับคลีโอพัตรา
อืม
ก็กลายเป็นที่เราพูดแต่ว่าโอ้
อืม
นางนี่งามบรรลือโลกจริงๆจากจูเลียสซีซ่าไม่ได้กับมาร์คแอนโทนีอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่สุดท้ายก็แพ้หมด
ก็แห้ว
เอาปะทะกับออกัสซีซ่าก็แพ้หมด
ครับผม
มาร์คแอนโทนีที่บอกว่ามาตายในอ้อมกอดของคลีโอพัตราอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่น
อา
หนังละครคลาสสิกไปหน่อยพอตายในอ้อมกอดของนางอันเป็นที่รักแล้วคลีโอพัตราก็เอางูฉกตัวเองตาย
อืมครับ
ออกัสตัสซีซ่าหรือออกตาเวียสมาถึงก็ได้รู้ว่าตายกันหมดแล้วตนเองก็เป็นฝ่ายชนะสงครามกลางเมืองของโรมสิ้นสุดแล้วออกัสตัสซีซ่ามีอำนาจเพียงผู้เดียวออกตาเวียสมีอำนาจเพียงผู้เดียว
อืม
จุดนี้แหละคือจุดที่ จริงๆอ่ะใช้เวลาเป็น4ปีเลยนะถ้าดูในแง่ของปี31ปีก่อนคริสตกาลชนะแล้วก็มาสถาปนาตนเป็นจักรพรรดิ27ปีก่อนคริสตกาลเว้นระยะประมาณ4ปีช่วงนี้คือช่วงที่ออกัสตัสซีซ่าขบคิดว่าแล้วโรมันจะไปต่อทางไหนดีซึ่งมันทำให้เกิดระบอบที่น่าสนใจขึ้นมาซึ่งครูก็ไม่รู้ว่ามันจะเปรียบเทียบกับการปกครองของไทยหรือของโลกตรงไหนได้บ้างหรือเปล่าแต่ว่าออกัสตัสซีซ่าได้เลือกที่จะรักษาสภาเอาไว้
ครับ ครับ อืม
ตัวแทนของ ไม่ว่าจะวุฒิสภาหรือประชาชนหรืออะไรต่างๆนั้นยังอยู่
ครับ
แต่ว่าสภาเหล่านั้นจะว่าโดนบีบก็ใช่
อืม
ด้วยอำนาจด้วยความเคารพด้วยหลายๆอย่างโหวตให้ออกตาเวียสเนี่ยเป็นออกัสตัสซีซ่าเป็นจักรพรรดิ
ครับ
เป็นจักรพรรดิ
อืมให้เป็นจักรพรรดิเลยใช่ไหมครับ
นะครับโหวตเป็น ใช่ครับเป็นจักรพรรดิแล้วก็เลยกลายเป็นว่านี่เข้าสู่ยุคจักรพรรดิถ้าสรุปง่ายๆเหมือนกับเป็นจักรพรรดิจากการเลือกตั้ง
อ๋อ อืม
นึกออกไหม
อ๋อก็คือมีสภาอยู่ด้วยแล้วก็มีจักรพรรดิ ถูกต้องไหมครับอ๋อ
ใช่ครับเพียงแต่มันไม่ใช่การเลือกตั้งในแบบที่เรารู้จักอะเพราะว่าถ้าเป็นในยุคปัจจุบันการเลือกตั้งคือมาจากเสียงประชาชนถูกไหมครับแต่ในยุคโรมันเนี่ยคนเลือกก็ยังเป็นสภาซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าสภาอย่างวุฒิสภาคือชนชั้นสูง
เป็นสมัยก่อนใช่ไหม ครับ อืม
ชนชั้นสูง
อ๋อ
แต่ก็เป็นตัวแทนของประชาชนประมาณซึ่งมันเลยนี่มันเป็นสาเหตุทำให้จักรพรรดิโรมันเนี่ยใช้ตราประจำพระองค์ว่าอะไร
ครับ
SPQR SPQR เนี่ย
แปลว่าอะไรครับ
จะย่อมาจาก Senatus Populusque Romanus หรือแปลง่ายๆว่าวุฒิสภาและปวงประชาแห่งโรม
โอ้โฮ อืม
พูดง่ายๆว่าจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้อ้างจักรพรรดิของโรมันเนี่ยไม่ได้อ้างว่า เป็นอวตารเทพเจ้าเทพเจ้าซุสหรือเทพเจ้าจูปิเตอร์ในโรมันเนี่ยให้อำนาจมาหรืออะไร เขาอ้างสภาและประชาชนให้อำนาจของเขา
ครับ อืม
ดังนั้นมันก็เลยกำเนิดระบอบจักรพรรดิที่มีสภาและเป็นตัวแทนประชาชน
อา
จักรพรรดิก็จะอยู่จนตายอยู่จนตายหรือไม่ก็สละบัลลังก์
ครับ
หรือไม่ก็โดนรัฐประหารนะเพราะว่าโรมันหลังจากนั้นก็จะมีประวัติศาสตร์นองเลือดของการที่ทหารโรมันเพราะโรมันรบเก่งอยู่แล้วทหารอาชีพเขาก็มี
อะฮะ
นะครับโรมันด้วยระบอบวัฒนธรรมของเขาเขาจะไม่ได้เป็นทหารเกณฑ์ไพร่ก็จะเป็นมีทหารอาชีพมีอะไรของเขาซึ่ง
อืม ครับ ได้
มันก็มีการยึดอำนาจมีการรัฐประหารจักรพรรดิก็มี แต่ว่าถ้าไม่ได้มีอะไรแบบนี้จักรพรรดิก็จะอยู่จนสิ้นอายุขัย
อืม ครับผม
จนสวรรคตไปเองสิ้นพระชนม์ไปเองเพราะฉะนั้นแล้วระบอบเนี้ยก็เลยแปลกมันเป็นระบอบที่เหมือนผสมกับประชาธิปไตยโบราณระบอบสภาโบราณกับระบอบแบบจักรพรรดิขึ้นมาเราก็เลยถือว่าประวัติศาสตร์โรมันเข้าสู่ยุคจักรวรรดิ
อา ครับอ๋อ
ซึ่ง มันก็น่าสนใจดีที่ออกัสตัสซีซ่าก็ไม่แปลกใจที่เขาจะรับการยกย่องมากโดยส่วนตัวครูก็ยกย่องออกัสตัสซีซ่ามากเป็นพิเศษครูว่าออกัสตัสซีซ่าเนี่ยเก่ง เป็นคนที่สร้างระบอบที่มันสมดุลระหว่างยุคที่ยังมีสภา แล้วก็เป็นตัวแทนปวงประชาชาวโรมันนะแต่ตัวเขาก็เป็นจักรพรรดินะ
ครับ
เขาก็ล้มเลิกไอ้ระบอบที่เป็นกงสุลสลับกันปีต่อปีหรือระบบถ่วงดุล3 3 4คนอะไรนั้นก็ยกเลิก
ครับ
ก็เป็นจักรพรรดิไปเลยแต่ว่าก็ยังมีสภา
ครับ
นะครับการจะสถาปนาจักรพรรดิแต่ละองค์หลังจากนั้นก็ต้องมีสภาสภาต้องยอมรับวุฒิสมาชิกต้องยอมรับอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นระบบที่แปลกดี
อา
นะครับซึ่งเราก็อาจจะเทียบเคียงกับปัจจุบันได้ว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้โลกมันสมดุลที่ดีได้มากขึ้นได้เสถียรมากขึ้น นะครับมันจะเป็น
อืมครับ
นะครับระบอบที่การปกครองก็มีประสิทธิภาพเป็นประชาธิปไตยฟังเสียงประชาชนแล้วก็มีเสถียรภาพแล้วก็มีสมดุล นะครับเพราะหลังจากยุคออกัสตัสซีซ่าโรมันจะเข้ายุคทองไป200ปี
ครับ อืมครับ
พอถึงรัชกาลที่17จักรพรรดิคอมโมดัสเนี่ยก็จะดิ่งหัวลงละ พอจักรพรรดิเริ่มไม่ดีการปกครองการอะไรต่างๆไม่ดีเริ่มดิ่งหัวลงเริ่มเข้าสู่ยุคแตกแยกมีปัญหาทางเศรษฐกิจด้วยเงินเฟ้อโรคระบาดอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าหลังจากออกัสตัสซีซ่านี่คือ200ปีเลยทีเดียวของยุคทองโรมัน
ครับ
นะครับ
ได้ครับอาจารย์เมื่อกี้เราพอจะทราบแล้วว่ามันดูเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองทางโรมันดูมีอิทธิพลกับปัจจุบันมากๆแล้วทีนี้
ครับ ครับ
ถ้าสมมติเป็นเรื่องแบบทั่วๆไปที่ คนที่อาจจะ ติดตามการเมืองบ้างไม่ได้ติดตามการเมืองบ้างอาจารย์แบบพอจะมีข้อคิดอะไรจากทางโรมันที่ใครๆก็สามารถแบบเรียนรู้ได้บ้างไหมฮะอ๋อ
ก็เป็นเรื่องวิถีชีวิตของชาวโรมันทั่วๆไปก็ได้ครับเพราะว่าจริงๆจริงๆมันก็เกี่ยวโยงมาครูจะมีประโยคที่ชอบครูจะมีประโยคที่ชอบสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่าจริงๆการเมืองมันอยู่เบื้องหลังทุกอย่างแต่เศรษฐกิจมันจะอยู่หลังการเมืองอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม อืมครับ
อะไรที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจจะอยู่เบื้องหลังอีกทีหนึ่งการล่มสลายของโรมันบางคนดูเผินๆเหมือนกับว่าการเมืองไม่ดีจักรพรรดิยุคหลังปกครองไม่ดีแต่ความจริงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังมันมีเรื่องของการลดจงใจลดมูลค่าของ
อืม
silver ที่อยู่ในเหรียญโรมันด้วย
อืม
ทำให้เกิดเงินเฟ้อด้วยแบบในยุคโบราณอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
โอ้โฮ ครับ
ซึ่งฝั่งในตอนออกก็เป็นนะพวกจีนพวกอะไรอย่างเงี้ยตั๋งโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับที่คนประณามหยามหยันเนี่ยไม่ใช่แค่เพราะเขาเป็นทรราชอย่างเดียวเขาเบื้องหลังการเมืองมีเศรษฐกิจอีกทีเขาพิมพ์เงินส่วนๆออกมาพิมพ์เงินอีแปะส่วนๆออกมาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันอยู่ในวิถีชีวิตชาวโรมันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สอนใจเราได้หมดเลยนะยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ อืม
เนื่องจาก ลักษณะการเมืองของโรมันและสังคมโรมันอ่ะเขา support ประชาชน
ครับ อืม
ประชาชนเขาจะมันจะไม่เหมือนยุคกลางที่พออารยชนบุกเข้ามาแล้วอ่ะสังคมยุคกลางยุโรปมันเปลี่ยนกลายเป็นว่าประชาชนทั่วๆไปเป็นไพร่ ที่สังกัดเจ้านายเจ้านายก็ต้องหาเจ้านายสังกัดต่ออีกเป็น lord vassal ไปเรื่อยต้องมีคนคุ้มครองไปเรื่อยนั่นมันเป็นยุคกลาง
ครับ
แต่ในยุคโรมันมันมียุคของความเป็นประชากรโรมันอ่ะ คือคิดดูว่าขนาดพวกเยอรมนิกอ่ะ
อืม ครับ
ที่รับใช้โรมัน25ปี
อืม
ยังได้สัญชาติว่าเป็นชาวโรมันอย่างเงี้ยมีใบที่บอกว่าคุณเป็นชาวโรมันแล้วก็แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับความเป็นพลเมืองมากเลยนะ
อืม อ๋อแบบ Citizen ใช่ไหมครับ
ให้ความสำคัญกับความเป็นพลเมือง ใช่ครับกับความเป็น citizen เขามากเลยมันจะไม่เหมือนกับสภาพยุคกลางของยุโรปที่แบบเป็นแค่แบบ
อ๋อ
serf อะเป็นไพร่ที่ต้อง
อืมครับ
เป็นคนที่ต้องสังกัดเจ้านายอะไรประมาณเนี้ยแต่ในยุคโรมันก็คือเป็นคนอะเป็นพลเมืองอะและด้วยความที่โรมันเขา support พลเมืองแบบเนี้ยสิ่งที่โรมันสร้างก็เลย support พลเมืองไปด้วย
อืม
ในแง่ของอารยธรรมโบราณนะครับ
ครับ
เราจะนับยุคโบราณก็คือพวกเมโสโปถ้าเป็นตะวันตกนะก็จะเป็นพวกเมโสโปเตเมียอียิปต์กรีกโรมันพอสิ้นสุดยุคโรมันก็เข้ายุคกลางใช่ไหมครับสิ้นสุดยุคกลางก็เข้ายุคใหม่
ครับ
ไอ้สี่อารยธรรมโบราณเนี่ย เมโสโปเตเมียอียิปต์กรีกโรมันโรมันน่าจะเป็นอารยธรรมเดียวที่ support พลเมืองค่อนข้างชัดที่สุดเลยนะโคลอสเซียมก็ตาม โรงอาบน้ำก็ตาม
อืม
ท่อส่งน้ำก็ตามถนนโรมันก็ตาม
อืม
ไล่มาแต่ละชื่อแม้แต่เซอร์คัสแม็กซิมัสสนามแข่งรถม้าทั้งหลายสิ่งเหล่านี้สร้าง support พลเมืองหมดเลยนะ
อืม
สิ่งเหล่านี้สร้าง support พลเมืองหมดเลยนะ ให้พลเมืองมีที่ดูแข่งม้าให้พลเมืองมีที่ดูมหรสพโคลอสเซียมมีชื่อจริงๆมันคือฟลาเวียนแอมฟิเธียเตอร์โรงมหรสพใหญ่ของราชวงศ์ฟลาเวียนสร้างเอาไว้ให้สาธารณชนเข้าไปดูรถ
ครับ อืม อืม
โทษไม่ใช่รถถนนอย่างเงี้ย โอเคมันก็เป็นความมั่นคงของอาณาจักรด้วยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ support การเดินทางของประชาชนด้วย เป็นต้น
อืม
โรงอาบน้ำท่อส่งน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
support พลเมืองทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆไม่แปลกเลยที่เขาบอกว่าโดยสถิติแล้วกรุงโรมเป็นนครแรกที่มีประชากรล้านคน เพราะว่ามันสร้าง support พลเมืองถึงขนาดนี้มันก็เอื้ออำนวยให้
อืม ให้เป็นเมืองใหญ่เลยใช่ไหม
พลเมืองมีวิถีชีวิตที่ดีใช่พลเมืองมีวิถีชีวิตที่ดี
อืม
เมืองโบราณใหญ่ๆพวกโรมันแม้แต่ปอมเปอีที่ล่มสลายด้วยภูเขาไฟระเบิดเนี่ย
ครับ
ลองไปดูซากที่เขาเหลืออยู่เพราะเขาโดนภูเขาไฟทับมันก็คือสิ่งที่สร้าง
อืม
support พลเมืองทั้งนั้นครูไปดูปอมเปอีมามีกระทั่งหินข้ามถนนน่ะ มีกระทั่งหินข้ามถนนแล้วทำโบราณที่ไหนจะใส่ใจถึงขนาดนี้อะถามจริงๆแล้วทำโบราณที่ไหนจะใส่ใจมีกระทั่งหินข้ามถนนคือมีถนนโรมันแล้วนะ
อืม ครับ ครับ
ที่รถม้าไปนะเอาหินใหญ่ๆมาวางเพื่อให้รถม้าก็ผ่านได้แล้วคนก็เดินข้ามถนนพูดง่ายเหมือนทางม้าลายอะ
อ๋อ
แต่เป็นทางม้าลาย
อ๋อ
นูนขึ้นมา
ผมก็นึกอยู่เอ๊ะหินโรมันอ๋อมันทางม้าลาย
นะครับมีกระทั่งหิน ใช่หินได้ข้ามถนนอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้โฮครูดูแล้วแบบเออมันทึ่งมากเลยว่ามันเป็นอารยธรรมที่ support พลเมืองจริงๆโรมันเนี่ย
เหมือนเขาคิดถึงคนของเขาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพอเข้าสู่ยุคตั้งแต่ออกัสตัสซีซ่าเนี่ย แต่ออกัสตัสซีซ่าชนะสงครามกลางเมืองตั้งตัวเป็นจักรพรรดิเนี่ยเขาถึงได้แบบสร้างระบบที่มันสมดุลอะ
อืม อ๋อ
ระหว่างผู้ปกครองที่เป็นจักรพรรดิ กับการแคร์สภาแคร์ประชาชนอย่างเงี้ย คือขอโทษนะรู้สึกว่าไอเดียเรื่องเนี้ยมันส่งต่อไปอีกไกลมากเลยนะครับ
ครับ
จำได้ว่ามาถึงยุคนโปเลียนอย่างเงี้ยถ้าใครเคยดูหนังนโปเลียนนโปเลียนก็เป็นสามัญชนมาก่อนขึ้นเป็นกงสุลขึ้นเป็นคนแบบผู้สำเร็จราชการผู้ปกครองในที่สุดก็ตั้งตัวเป็นจักรพรรดิแล้วดูมงกุฎนโปเลียนนั่นๆมงกุฎใบแบบใบรอเรือมงกุฎที่เป็นแบบโรมันชัดๆอะ
อืม ครับ อืม อ๋อ
คือพูดง่ายๆให้ประชาชนโหวตให้นโปเลียนเป็นจักรพรรดินโปเลียนนี่ก็เรียกว่าได้ไอเดียจากออกัสตัสซีซ่ามาพอสมควรเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าโรมันมีวิถีชีวิตประชาชนน่ะที่เป็นไอเดียให้เราได้นะว่าเฮ้ยพอเขาเป็นจักรวรรดิใหญ่ แต่เขา support ประชาชน อย่าลืมว่าพอโรมันมันล่มสลายแล้วมันเข้าสู่ยุคกลางของแบบนี้มันไม่มีเลยนะ
อืมใช่
มันกลายเป็น support เจ้าปราสาท เจ้าขุนนาง เจ้าขุนนางอยู่ในปราสาทไพร่ทั้งหลายสังกัดขุนนางก็ส่งเสบียงส่งอะไร
อืม
support เจ้าปราสาทอย่างเงี้ย
Manner เอยอะไรเอยเนาะใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่มันก็เลยไม่มีถนนไม่มี
อืม
feel ของถนนโรงมหรสพสิ่งที่สร้างด้วยหินอะไรต่างๆแล้วมันกลายเป็น support เจ้าปราสาท support ศาสนาการ support พลเมืองแบบยุคโรมันมันหายไปเลย เมื่อเข้ายุคกลาง
โอ้
เมื่อโรมันล่มสลายก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะดูเป็นตัวอย่างได้ว่าถ้ามันมีจักรวรรดิอะไรดูโรมันยิ่งใหญ่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เพราะกำลังทหารและการปกครองที่มีประสิทธิภาพ แต่เขาสร้างสิ่งต่างๆเนี่ย support ประชาชน เขาถือว่ารากฐานของจักรพรรดิคือ SPQR
ครับ
Senatus Populus ทั้งสภา Senate เนี่ยวุฒิสภาและปวงประชาชาวโรมัน นั่นคือสัญลักษณ์ของจักรพรรดิของโรมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาสร้าง
อืม
support พลเมืองเขามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับผมอาโอเคมาที่คำถามสุดท้ายจริงๆไม่อยากเรียกว่าเป็นคำถามเท่าไรอยากจะให้อาจารย์ได้ฝากอะไรสักหน่อยดีกว่าเผื่อบางคนยังแบบไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาณาจักรโรมันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากส่งท้ายสั้นๆไหมครับ
มันมีประโยคที่คนชอบไปพูดเกี่ยวกับโรมันหลายๆอย่างเช่น ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม
อืม
โรมไม่ได้สร้างในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยประโยคช่วงนี้อยากหยิบมาเป็นเครื่องสอนใจครับ
ครับ
ว่าแล้วก็อยากให้เอามาวิเคราะห์แบบให้ลึกเพื่อพลิกมุมคิดไปดูอีกมุมหนึ่งด้วยเวลาเราพูดว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมทุกคนก็จะมองว่าเป็นความเจริญ ที่อยู่กรุงโรม ทุกคนก็เลยมุ่งมาหากรุงโรม
อืม
นะครับความจริงลองพลิกมุมคิดถนนทุกสายมันออกจากกรุงโรมหรือเปล่า ความเจริญการคำนึงถึงพลเมืองการสร้างจักรวรรดิใหญ่โตอารยธรรมลาตินอักษรลาตินทั้งหลายพอเมืองมันเจริญแล้วอ่ะเมืองอื่นๆอยากตาม
ครับ
มันไม่ใช่ว่าความเจริญมันถูกรวมมากระจุกมุ่งมาสู่กรุงโรมนะแต่เพราะกรุงโรมมันใหญ่โต
อืม
มันก็เลยกลายเป็นไอดอล ของอารยธรรมโรมันเมืองอื่นๆไปด้วย
ครับ
พอเราลองพลิกมุมคิดแล้วเราก็จะเห็นอะไรใหม่ๆว่า
อืม
เช่นไม่ใช่ว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงเทพใช้คำนี้
ครับ
สมมุติเรามาพลิกไปประเทศเราไม่ใช่ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงเทพนะ
อืม
แต่ ถ้ากรุงเทพมันเป็นไอดอล ของเมืองอื่นๆอ่ะ
ครับ
เช่นเป็นเมืองที่แคร์พลเมืองแคร์ประชาชน แคร์วิถีชีวิตสุขภาพดีอะไรต่างๆดีอ่ะมันก็เป็นไอดอลให้เมืองอื่นๆอ่ะ
ครับ
นะครับเชื่อมโยงมาถึงกัน เหมือนกับที่เมืองอื่นๆของโรมันเชื่อมโยงสุดท้ายถนน นะครับก็ตัดตรงถึงกันและมุ่งมาสู่กรุงโรมได้ แล้วก็ส่วนที่บอกกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเพราะกรุงโรมมันมีชีวิตชีวาเป็น
อืม
Eternal City ที่เขาชอบขนานนามว่าเมืองอมตะมันถูกสร้างต่อยุคต่อยุคแม้โรมันล่มสลายแล้วกรุงโรมก็ยังอยู่
ครับ อืม อืม อืม
แล้วมันก็สร้างต่อๆกันมา ก็เป็นข้อฝากใจว่าแต่ละอย่างมันก็ไม่สร้างสำเร็จได้ในวันเดียว
ครับอืม
นะครับแม้แต่ที่เอามาพูดเล่นๆว่าถ้าอาจารย์อยากได้กรุงโรมในวันนี้พรุ่งนี้ต้องเสร็จแต่ความจริงถ้าไปโลกรุงโรมจริงๆอ่ะมันไม่ได้สร้างในวันเดียว
<laughs> ก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
แม้กระทั่งออกัสตัสซีซ่าเอง
<chuckles>
ยังพูดเลยว่าตอนเขาแก่ๆแล้วยังพูดเลยว่าข้ามาถึงกรุงโรมในวันที่มันเป็นนครแห่งก้อนอิฐ bricks ก้อนอิฐ
อืม
และจะจากไปในวันที่มันเป็นนครแห่งหินอ่อน
อ๋อ
เขาพูดตอนแก่ๆแล้วอะแปลว่าแม้แต่ยุคออกัสตัสซีซ่ามันก็มีการสร้างมาเรื่อยจากนครก้อนอิฐก็ไอ้นู่นนี่ก็สร้างด้วยหินอ่อนก็ทนทนมากขึ้นเพราะนั้นทุกอย่างครับ บางอย่าง ก็ ต้องใช้ความอดทนและเวลาเหมือนกัน
ครับ
ต้องใช้ความอดทนและเวลาเหมือนกันในการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเพราะสุดท้ายกรุงโรมมันก็ไม่ได้สร้างในวันเดียวจริงๆมันถูกสร้างมาเรื่อยๆสร้างมาเรื่อยแม้จะมีคนแม้จะมีจุดรุ่งเรืองจุดตกต่ำมันก็ทยอยทยอยสร้างมาเรื่อยๆก็อยากเป็นฝากเป็นข้อเตือนใจทุกคนว่าสุดท้ายแล้วหลายๆอย่างในชีวิตเราหลายๆอย่างในเมืองของเราในชุมชนที่อยู่ในต่างๆของเราบางอย่างมันทำไม่ได้วันนี้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำไม่ได้ในวันข้างหน้านะมันก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวไปเหมือนกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเหมือนกันมันสร้างไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืม ได้เลยครับโอ้โฮก็เรียกได้ว่าจริงๆวันนี้ถ้ามีเวลาอยากจะพูดคุยกับอาจารย์เพิ่มมากเพราะว่าเชื่อว่าเนื้อหาของเรื่องนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่มันกว้างมากแล้วเราหยิบจับประเด็นไหนก็เรียกว่าเอามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ว่าจากที่เราพูดคุยกันในวันนี้ที่ชัดเจนมากๆและเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
พลเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการปกครองรวมถึงการบริหารไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรหรือว่าประเทศในปัจจุบัน และที่สำคัญส่งท้ายเมื่อกี้กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวทุกอย่างต้องมีระยะเวลาของมันนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณคุณครูนิวมากๆเลยนะครับที่มา
ครับผม
ร่วมแชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องราวดีๆไว้มีโอกาสเนี่ยอยากจะเชิญชวนมาพูดคุยกันอีกนะครับอาจารย์
ดีครับ
แล้วก็นะ
ยินดีครับผม
ครับผมนะฮะสำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากจะมาเล่าแบบนี้หรือว่ามีข้อเสนอแนะติชมรายการนะครับก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับที่ inbox เพจมนุษย์จุฬา นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่ามนุษย์จุฬาสัปดาห์หน้าจะเป็นใคร สำหรับวันนี้นะครับผมเต้และคุณครูนิวขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพระคุ้มครองครับทุกท่านสวัสดีครับ